ต่อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ต่อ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  ต่อค่ะไม่งั้นไม่จบนะคะต่อมาต่อกันเลย <laughs> มาต่อกันเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาต่อกันเลยงั้นไม่จบงั้นไม่จบ มาค่ะมาค่ะมาต่อกันเลย งั้นไม่จบนะคะงั้นไม่จบนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ น้ำพริกกะปิของเรานะคะ